อืมเห็ดกอดอกนี่งามครับครับ มาดอกบางใหญ่เลยครับอู้เห็ดหน้าขาวตัวเนี่ยครับ อาด แม่นเหมือนตัวเนี่ยพ่อหมูบักใหญ่เลย จุดชมวิวอำเภอภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมินะครับ ก่อนสิไปเก็บเห็ดลูกจ้างอิสระกับพาพี่พาน้องมาเบิ่งจุดชมวิวกันครับ ตอนนี้ให้เบิ่งทะเลหมอกครับ บ่เห็นภาพเบื้องล่างเลยครับนี่แหละครับ บรรยากาศอันงดงาม จุดชมวิวของอำเภอภักดีชุมพล ครับเป็นจุดชมวิว ครับข้างล่างอาจจะเป็นรถครับของรถแล่นเป็นทางรถล่ะครับ ไปครับเก็บเห็ดต่อป่ะเนี่ย ครับก็ใกล้สิแจ้งแล้วล่ะครับก็หกโมงเช้าแล้ว แต่อากาศก็ยัง ปิดอยู่ครับ สวัสดีครับผมมื้อนี้กับพ่อครับลูกจ้างอิสระอีกคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเลาะโคกเบิ่งครับมื้อนี้ หลังจากที่ฝนตกลงมาหน่อยนึง <laughs> ก็เฮ็ดให้โคกก็มีความชุ่มชื้นอยู่น้อยนึงครับแต่ว่าเห็ดสิออกบ่ออกเฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะโดยปกติมันต้องฝนตกจัก สามสี่ มื้อให้แดดออกเอาๆจักหน่อยนะครับเห็ดก็เริ่มสิออกแต่นี่ฝนหัวก็ตกครับ ก็เลยลองมาเลาะเบิ่งซื่อล่ะถ้าได้เห็ดเรือข้าหมานก็สิได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งเนาะครับเนาะครับจังใดก็ไปลุ้นนำกันครับบัดเนี่ยว่าเฮาสิหมานบ่หมานมื้อเนี่ยก็จังไปพุ่นละเข้าไปทางไหนพุ่นละครับไปว่ากันอีกทีนึงหมานบ่หมานเนาะไปครับ เห็ดผึ่งเห็ดผึ่งเลือดหรือเห็ดผึ่งอย่างเดี๋ยว เห็ดผึ่งดอกงามๆเลยครับชุดแรก เห็ดหน้าขาวครับ เห็ดหน้าขาวบ่พี่น้อง มึงดู โอ้แมนต้นเนี่ยครับ เห็ดหน้าขาว เก็บท่านแล้วโอ้อย่าครับโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บก่อนครับ ครับ พ่อดงเห็ดหน้าขาว ผมนี่มันเคยออกนะครับผมเคยมาเอาตลอดแล้วครับเท่าครับ ถ้าออกออกหลายครับผมเนี่ย นะครับอีดง เบิ่งไปเรื่อยๆครับ กำลังออกครับเนี่ย น้อยๆ ยังรอเบิ่งอีกจักหน่อยก่อนครับ ต้องมีโอ้เพีย ต้องมีอีกไหม นะครับ กำลังสิเกิดครับดอกน้อยดอกซ้ำนี่เขาเอาอยู่ครับนะ ดอกน้อยก็นี่เขาก็บ่เอา เลยมาหาเบิ้งทั้งผลนะครับ โอ้ครับ ฮะ งั้นเมื่อล่ะครับ หน้าขาวสองดอกครับ ถือฝนเปื้อนแน่ครับเมื่อคืนนี่ฝนตกน้อยหนึ่ง เห็ดหน้าขาวอีกดอกหนึ่งครับ โอ้ ดอกใหญ่เลยครับ ดอกนี้งาม เห็ดก็ยังบ่ออกหลายนะครับ ก็ออกหม่องละดอกสองดอกครับ ก็พอได้เล็มไปเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็จะมีแต่เห็ดหน้าขาวนี่แหละมั้งครับ ดีแล้วล่ะ เห็ดหยังก็ได้ว่าแต่ได้ดีหมดเนาะ แม่นเห็ดปวกบ่น่ะ เบิ่งก่อนครับ เห็ดปวกจั่งไหนบ่ออกดอกเดียว เห็ดปวกอีหลีครับ เดี๋ยวเราจะหาเบิ่งหมู่มันก่อน ออกดอกเดียว อืม เห็ดกอตัวเนี่ยครับ อืม เห็ดกอดอกงามๆแล้วครับ ก็มาพ้ออีกสามสี่ดอกอยู่ครับ อยู่ตรงพุ่นก็มี สองสามดอก เห็ดหน้าขาวแล้วครับช่วงนี้ กำลังสิเริ่มออก เห็ดก็ออกห่างครับ <laughs> ทีละดอกสองดอก ทีละดอกครับ อืมเห็นแวบๆครับ ว่ามันเห็ดก้อล่ะ โอ้ยแม่นอีหลีครับเห็ดก้อ อืม อู้ อืม อืม สวยงามอยู่ครับ เห็ดหน้าขาวดอกใหญ่ๆเลยครับ หม่องละดอกสองดอกไปครับพอได้เล็มอยู่ เดี๋ยวมาไกลๆว่ามันเห็ดกอเหรอครับแวบๆอยู่นะ อืมแมนอีหลีครับ <laughs> ดอกบางใหญ่เลยครับ อ๋อดอกนี่ไหม เท่าบ่ล่ะเนี่ย โอ้บ่เท่าดอกครับเอาได้อยู่ ถ้ามันค้นกับรุ่นเดียวก็ค้นเจ็บนี่ล่ะ <laughs> โอ้ท้องขาวสวยงาม โอ้ดอกนี่ไหม อืมเห็ดกอดอกนี่งามครับครับ นะครับบริเวณป่าเห็ดกอครับ หรือว่าต้นกอล่ะครับมีพี่น้องเขา อยากหู้จักต้นกอสั่นครับผมจะเอาให้เบิ่งนะครับนี่แหละครับต้นกอก็ นะครับลักษณะต้นก็เป็นประมาณนี้แหละครับนะ นะครับนี่ต้นใหญ่มันครับเนี่ย ครับพวกนี้จะเป็น ต้นใหญ่แล้วมีหมากเป็นน้ำน้ำครับเดี๋ยวถ้ามีหมากเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งหน่อยครับหมากมันนะ หมากมันนี่กินแซ่บเด้ หล่นลงมา เขาก็จะเก็บไปคั่วก็คล้ายๆเกาลักอะครับ นี่ครับถ้าเขาเบิ่งชัดๆก็คือใบก็สิประมาณนี้แหละครับนะ นะครับ นี่ละใบ ใบกอ นะครับก็สิประมาณนี้ เห็ดกอเนี่ยสิออกตาม ตามห่มต้นกอนี่แหละครับตามน้ำที่มีต้นกอเด้อครับ บางคนเพิ่นก็อยากได้เห็ดกอเฒ่าๆไปเฮ็ดเชื้อ แต่ว่าผมก็บ่มั่นใจนะครับว่ามันสิเกิดหรือบ่เกิด แต่ผมก็สิหาให้อยู่ครับ ก็รอมันออกหลายๆก่อน ถ้าออกหลายยามใดก็ทักมาเลยครับผมสิเก็บไปให้เป็นเชื้อหรอกครับ สำหรับพระอาจารย์ที่ อยู่ชัยภูมิด้วยครับอันว่าอยากได้เชื้อเห็ดละโงก ตอนนี้เห็ดละโงกมันบ่ทันได้มีนะครับเดี๋ยวรอให้มีเห็ดละโงกให้มันออกก่อนครับ มีเห็ดละโงกเฒ่าหลายๆผมที่ อัด ใส่กล่องส่งไปให้ดอกครับ ก็ท่านพระอาจารย์อยู่ชัยภูมิครับเพิ่นอยากได้ผมก็ สิเอาไปให้เพิ่นอยู่ดอกครับ ก็เบิ่งคลิปไปเรื่อยๆแหละครับถ้ามีเห็ดละโงก ก็จังทักมาหาผมอีกทีหนึ่งนะครับนะ ไปครับเฮาเก็บเห็ดต่อไปครับ เห็ดตะไคร้ครับ เห็ดหน้าขาวดอกหนึงครับ ห่างๆ เบิ่งดงผักอบแอบครับ นี่ล่ะผักอบแอบที่เพิ่นเอาแกงใส่เห็ดนะครับ หรือว่าสมพอดีล่ะครับใส่หลายใส่หน่อยก็สิสมพอดีล่ะครับ นี่ครับลักษณะต้นครับ ไปสิละนี่ล่ะครับ เวลาขายเห็ด ก็สิเอาผักอบแอบนี่ล่ะครับให้ เพิ่นไปนำ ผู้ลางคนเพิ่นก็แกงใส่เห็ดเพิ่นก็แซ่บแล้วแต่คนมักบ่มักเนาะครับ แต่ส่วนมากก็สิว่าแซ่บล่ะครับ เออ มันหยังขาวๆมันเห็ดอีหยัง โอ้เห็ดหน้าขาวตัวนี้ครับ อาด แม่นหมดตัวเนี่ย โอ้ยเก็บทันแล้วครับเอาละ ว่าครับพ่อหมูบักใหญ่เลย เก็บเก็บครับเดี๋ยว ดอกน้อยก็มี ว่า ถือว่าโชคดีแล้วครับเฮามาพ่อเห็ดหมูนี่ก็สิได้หลายเติบอยู่ครับ หมูใหญ่อยู่ครับ โอ้ดอกนี่ครับงามคักดอกนี่ อืมที่ยังมีอีกอยู่ครับ นี่ทั้งเพื่อ นะครับแมนอยู่จ้ะ ดอกงามๆนะครับ ดอกสวยๆ ดอกน้อยๆมันบ่เอาดอกครับมันน้อยโพด เขาเอาแต่ดอก ที่มันกำลังพอดีกินนะครับ หมู่นี่ก็ได้หลายเติบด้วยล่ะครับ เดี๋ยวหาบางอีกก่อนครับหาสิ เอาอย่างยางเลาะบริเวณนี่แหละเนี่ย ยางเลาะบางอีกคานพ่ออีกจักหมู่นะครับเนาะยางเลาะบางน้ำมันนั่นแหละไป เนี่ยครับพ่ออีกหมู่นึงแล้ว บ่กี่ดอกหรอกครับหมู่นี่บ่หลายปานใด ซ้ำนี่แหละครับ ดอกนี่มาเกิดอยู่ไกลหมู่ดอกเดียวแล้วครับ เฮ็ดนาแล ถึกฝน นี่แหละครับผลงานของเฮามื้อนี่ก็บ่หมานมาหลายมื้อแล้วครับมื้อนี้ก็ถือว่ามีความหมานมาฝากพี่น้องเฮาอยู่ครับ ก็ได้เห็ดกอตอนเข้าไปที่แรกก็มีเห็ดกอมีเห็ดหน้าขาวแน่ล่ะครับได้เห็ดกอมาดอกงามๆหลายดอกอยู่ครับ ก็มีเฒ่าแน่มีแก่แน่แต่ช่วงท้ายๆมาก็มาได้เห็ดหน้าขาวหมู่ใหญ่ๆอยู่หมู่นึงนี่แหละครับ แล้วก็หารอบข้างรอบนั่นเลาะๆนั่นก็ได้มาเพิ่มกัน ก็ถือว่าหมานอยู่ครับมื้อนี้ก็ได้ หลังจากที่ฝนก็ตกลงมาหน่อยนึงล่ะครับ ก็มีความหมานมาฝากพี่น้องเขาแล้วมื้อนี้ก็ได้สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ แล้วก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจคือเก่าล่ะครับขอบคุณทุกซับทุกเม่นทุกการรับชมล่ะครับพ้อกันคลิปหน้าครับผมขอให้พี่น้องโชคดีบุญรักษาพระคุ้มครองครับผมสวัสดีครับ